ดวงรายสัปดาห์ของคนที่ เกิด วันศุกร์นะคะ ขึ้นมาใบแรก คนวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ สิบสองถึงสิบเจ็ด มกราคมนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับการเสียทรัพย์กับยานพาหนะนะคะ การประมาท จิตใจเหม่อลอย หลับใน โชคลาภมีไหม โชคลาภมีนะคะ โชคลาภมีนะคะ ได้จากกุมารทอง ได้จากเด็กน้อย ได้จากตาไข่ หรือเกี่ยวกับ คนที่อายุน้อยกว่าให้คุณให้โชค ค้าขาย ค้าขายดีมากเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้ คือค้าขายดีทั้งแบบคนที่มีหน้าร้าน หรือคนที่เป็นออนไลน์นะคะ ค่ะ คุณจะได้เกี่ยวกับเด็กน้อยนะคะ เด็กให้คุณให้โชคนะคะ ในนี้หมายถึงว่า ตัวคุณเองจะได้เกี่ยวกับความฝัน ฝันเกี่ยวกับเด็กด้วยเนาะ ขึ้นมาแบบนี้จะได้เกี่ยวกับ คนที่อายุน้อยกว่าคุณน่ะ จะนำคุณจะให้คุณให้โชคนะคะ อาจจะเป็นช่วยในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะ แล้วก็คนวัน ศุกร์ในสัปดาห์นี้จะมีความแบบ ความ เมตตาสูงนะคะ จะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ มีโอกาสได้มีงานใหญ่เข้ามา รวมถึง ถ้าต้องการไปต่างประเทศ คุณจะได้ไป งานเดินทางต่างประเทศอะไรพวกนี้ด้วยนะ ส่วนคนที่ต้องการมีลูกก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกนะคะ ขึ้นมาอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมยาบำรุงตัวเอง ถ้าต้องการมีลูกก็จะได้ลูกด้วยเนาะ แล้วก็ขึ้นมาใบนี้ จะได้เกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภ การเงิน การงาน อะไรดีๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงในชีวิต ผู้ใหญ่ให้การ แนะนำให้การช่วยเหลือด้วยนะคะ ใบนี้ยังรวมถึงว่าสุขภาพระวังเกี่ยวกับในเรื่องของเข่า ในเรื่องของหลังมีการเจ็บปวดนะคะ แต่ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์สิ่งลี้ลับนั้นเปิดให้คุณช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่ การงานการเงินเปิดนะคะ โชคลาภเปิดนะคะ ของคนที่เกิดในวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ อืม จะมีอะไรดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะ ถ้าใครต้องการมีลูกก็จะได้ลูกก็จะเตรียมที่จะ ได้รับข่าวดีนะคะ